สวัสดีครับผมร้านบังดุลนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมารีวิวบ่วงดักไก่นะครับ บ่วงดักไก่ของร้านบังดุลก็ จะมีสองแบบนะครับจะมีสองแบบจะมีบ่วงเดี่ยวนะครับมีบ่วงเดี่ยว จะมีบ่วงเดี่ยวนะครับแล้วก็ บ่วงผีเสื้อนะครับบ่วงผีเสื้อ อ่า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดบ่วงเดี่ยวก่อนนะครับ อ่าเหล็กจะเป็นหลักจะเป็นหลักกาวาไนท์นะครับเจ็ดนิ้ว นะครับเจ็ดนิ้ว กาวาไนท์เจ็ดนิ้วนะครับพันหลักเรียบนะครับพันหลักเรียบ ห่วงก็จะเป็นห่วงทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเลขแปดอ่าระบบต่อเอ็นจะเป็นตัวล็อกนะครับ เป็นตัวล็อกขานะครับ ชุดนี้ก็พร้อมรังเก็บให้เรียบร้อยนะครับ บ่วงเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ พร้อมรังเก็บเรียบร้อย ชุดนี้สามสิบเอ็ดหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับเป็นบ่วงผีเสื้อนะครับ ยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงพร้อมรังเก็บเรียบร้อยนะครับ หลักกาวไนท์เจ็ดนิ้วพันหลักเรียบ ระบบต่อเอ็น มีตัวล็อกนะครับ อ่าใครที่สนใจนะครับบ่วงดักไก่ป่า อ่ายี่สิบหลักสี่สิบบ่วงเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องโอน โทรศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปดนะครับ บ่วงดักไก่นะครับ มีเก็บปลายทางนะครับ งานละเอียดละเอียดนะครับร้านบังดุล ติดต่อมาได้ครับสวัสดีครับ